ข้อที่ 7 ในการแจกเสื้อค่ายรับน้อง 10 สี มีสีละ 5 ตัว โดยเสื้อค่ายจะมี 5 ขนาดคือ S M L XL และ XXL ตามลำดับ ความน่าจะเป็นที่สุ่มหยิบเสื้อค่ายออกมาจากกล่องพร้อมกัน 4 ตัว แล้วได้เสื้อที่มีสีเหมือนกัน 3 ตัว เท่ากับเท่าใด อันนี้เรื่องความน่าจะเป็น แม่คงไม่ต้องสอนอะไรเพิ่มเติมถูกต้องปะมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ความน่าจะเป็นก็คือ จำนวนเหตุการณ์ที่เราต้องการ ส่วนด้วย เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ ทุกครั้งที่เราทำความน่าจะเป็น ขั้นที่ 1เราจะหา จำนวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมด ข้อนี้ คืออะไร เลือกเสื้อค่าย พร้อมกัน 4 ตัว มีค่ายรับน้อง4 สี เอ้ย 10 สี สีละ 5 ตัว เพราะฉะนั้นมีเสื้อทั้งหมดกี่ตัว มีเสื้อ 10 สี สีละ 5 ตัว แสดงว่า มีเสื้อทั้งหมด 50 ตัว ถูกต้องไหม มีเสื้อ 50 ตัว แล้วก็ หยิบออกมาจากกล่องพร้อมกัน 4 ตัว ทำได้กี่วิธี ทำได้ทั้งหมด มันคือ combination ใช่ไหม การเลือกมาแบบสุ่ม โดยไม่สนลำดับการเรียง ก็กลายเป็น 50 cc เท่ากับนี่ 50เลือก4คือเท่าไหร่ กลายเป็น50คูณ49คูณ48คูณ47คูณ46แฟก หารด้วย50ลบ4เท่ากับ46แฟก แล้วก็ หารด้วย4แฟกถูกต้องไหม เรื่องความน่าจะเป็นหนูทำเป็นนะพวก combination ถูกต้องปะ อ่ะก็จะได้มาแบบนี้46แฟกตัด46แฟกออกไป12 4 48 2 2 4แบบหนึ่งนะ46แฟกตัดไป4 3 12 12 4เป็น48ก็จะได้ว่า เท่ากับ50คูณ49คูณ47ถูกต้องไหม เอานะ4 3 2 50 4 9 4 8 4 7 6ปล่อยพี่งงแป๊บหนึ่งนะ46แฟก แล้วก็คูณ4 3 12 4 4 8ก็ต้องคูณ2ด้วยถูกต้องปะใช่ไหม นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นได้ เราได้แล้ว ค่า n h ถูกต้องไหมต่อไปเราก็ต้องมาหา เหตุการณ์ที่เราต้องการ หาจำนวนเหตุการณ์ที่เราต้องการนะ เหตุการณ์ที่เราต้องการในข้อนี้ เราต้องการอะไร เราต้องการแบบนี้ เสื้อค่าย หยิบขึ้นมา4ตัว แล้วก็ต้องได้ เสื้อที่สีเหมือนกัน3ตัว ใช่ไหม
แม่ค้าเนี่ย แล้วก็
ทำยังไง หยิบเสื้อค่ายขึ้นมา4ตัว ต้องการเสื้อที่สีเหมือนกัน3ตัว
แน่นอนว่า
มาเริ่มกันเลยนะ
เพราะว่า สุดท้าย
เหตุการณ์ ที่จะได้ เสื้อสีเหมือนกัน3ตัว
เราก็
ขั้นตอนที่1เราต้อง จาก10สีเราเลือกมา1สีใช่ไหม
ข้อมูลใช่ไหม ถ้า มันเริ่ม
ก็จะได้กลายเป็น 10 C 1
เขาบอกว่า
เท่ากับ10ใช่เปล่า
รหัส
ต่อไปขั้นที่2พอเลือกมาแล้ว1สี 1สี มี5ตัว เลือกมากี่ตัวจ๊ะ3ตัว ก็ได้กลายเป็น 5 C 3ก็เท่ากับ5เลือก3แบบนี้
เขาบอกว่า
ก็ได้เป็น10วิธี
ก็ ดังนั้นก็
ต่อไปอันที่3เราหยิบเสื้อขึ้นมา4ตัว ถูกต้องปะ แล้วเราก็ ไม่ต้องการเสื้อที่สีเหมือนกัน4ตัวหรือว่าเสื้อสีเหมือนกัน5ตัวด้วยใช่ไหมต้องการเสื้อที่สีเหมือนกันแค่3ตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเหลือเสื้อให้เราเลือกกี่ตัว เหลือเสื้อที่ให้เราเลือกอีก45ตัวถูกต้องปะเพราะว่า แต่ละสีอะมี5ขนาด ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราเลือกมาแล้วสีหนึ่ง เสื้อก็ต้องเหลือแค่9สี เหลือ9สี ที่แตกต่าง ก็เลยเหลือเสื้อให้เลือกอีก 45 ตัวให้เราเลือก เพราะเรา ไม่ต้องการเสื้อที่สีเหมือนกัน ที่เหลือเหมือนกันหมดเหมือนกัน4ตัวเราต้องการเสื้อที่สีเหมือนกัน3ตัว เราก็เลยต้องเลือกอีก9สีที่แตกต่างกันก็เลยทำให้มีให้เลือกอีกแค่45ตัวเท่านั้น เราหยิบเสื้อขึ้นมา4ตัวเพราะฉะนั้น เราจะเลือกได้แค่อีก45วิธี45เลือก1ก็เท่ากับ45วิธีถูกต้องไหม เหมือนเดิมเลยใช้กฎการบวกหรือกฎการคูณคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดต่อเนื่องกันเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้เกิดได้กี่วิธีเอามาคูณกันถูกต้องไหมเพราะมันเกิดเป็นลำดับขั้นตอน10คูณ10คูณ45วิธี เสร็จและ ต่อไปทำยังไงต่อ เราได้ ทั้งหมดแล้วความน่าจะเป็น ถูกต้องไหม มา แทนค่าเข้าไปในนี้ เราได้ NE คือเหตุการณ์ที่เราหามาเมื่อกี้ เสื้อที่สีเหมือนกัน3ตัว แปลว่าสีเหมือนกัน3ตัวเท่านั้นไม่สีเหมือนกัน4ตัวหรือสีเหมือนกันทั้งหมดถูกต้องเปล่า เราก็เลือกได้แบบนี้ได้หมด10คูณ10คูณ45วิธี แล้วจำนวนเหตุการณ์ที่เกิดได้ทั้งหมดก็คือ50คูณ49คูณ47คูณ2วิธี10คูณ10เป็น100 50คูณ2เป็น100ตัดทิ้ง ข้อนี้ก็เลยตอบ45ส่วนด้วย49คูณกับ47ได้เท่าไหร่คูณเร็วน้องๆคูณ เท่าไหร่คะได้คิดเหมือนกันไหม 2,303 นี่แหละค่ะ คำตอบของข้อนี้นะ ตอบ45ส่วน 2,303 อ้าวโจทย์พวกความน่าจะเป็น ขั้นตอนแรกที่เราต้องทำก็คือเราจะหาจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ ต่อจากนั้นเราก็จะมาดูว่าเหตุการณ์ที่เราต้องการเนี่ยเกิดได้กี่วิธี อย่างเช่นต้องอ่านเงื่อนไขดีๆด้วยว่าเงื่อนไขอะต้องการอะไร อย่าผิดเงื่อนไขนะ แล้วก็ค่อยๆคิด เป็นลำดับขั้นตอนจากเงื่อนไขที่มากที่สุด แล้วก็ลดลดลดลงมาเรื่อยๆ ลดลำดับความสำคัญของเงื่อนไขลงมาเรื่อยๆ จนได้คำตอบออกมา แล้วถ้ามันเป็นลำดับขั้นตอนที่แบบเกิดต่อเนื่องกัน เราก็ต้องใช้ วิธีแต่ละวิธีมาคูณกัน แต่ถ้าเป็นกรณีที่แยกกัน คือไม่สามารถเกิดพร้อมกันได้เลย เราก็ต้องเอาแต่ละวิธีมาบวกกันถูกต้องไหมคะ แค่นี้แหละเรื่องความน่าจะเป็นง่ายๆสำหรับข้อนี้